คนโสดเนี่ยนะคะ คือมองหาประกันชีวิตเพื่อที่จะช่วยเราในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตค่ะ นี่คือช่วยตัวเราเองนะคะ ยังไงบ้าง ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เนี่ยถ้าเราทำงานที่มีสวัสดิการดีอยู่แล้วนะคะ เช่นงานบริษัทที่มีประกันกลุ่มให้ มีสวัสดิการให้เยอะแยะมากมายเลย เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ใช้สวัสดิการ บางคนเป็นคนโสดที่เป็นราชการ คิดว่ามันมั่นคงนะคะ มันดูแลทั้งเรื่องของค่ารักษาพยาบาล แล้วก็เงินเกษียณใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราต้องหันกลับมาดูนิดนึงนะคะว่ามีพอหรือไม่ มีพอหรือไม่ อันนี้สำคัญมากค่ะ ลองสำรวจดูก็ได้นะคะว่ายกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยถ้าตัวเราเองนะคะ เจ็บป่วยเล็กน้อยนะคะ เราใช้สวัสดิการที่มีอยู่ได้ แต่มันมีเรื่องของการเจ็บป่วยอีกลักษณะหนึ่งก็คือ การเจ็บป่วยแบบโรคร้ายแรงเรื้อรัง สิ่งนี้นะคะมันต้องใช้ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยสูงมากๆ สูงมากๆ สูงเท่าไหร่ ยกตัวอย่าง แค่คนเป็นไส้เลื่อน ไปโรงพยาบาลที่ดีที่สุด หมอที่เก่งที่สุดในประเทศไทย ในกรุงเทพนะคะ หมอเรียกก่อนเลยนะคะ ว่า สี่แสน บาท หมายถึง อ่า อันนี้น้องเป็นคนโสด แล้วก็เป็นผู้ชายนะคะ เป็นไส้เลื่อนแบบมันก็ใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขเลยนะคะ จึงตัดสินใจไปตรวจนะคะ หมอที่แรกเนี่ยบอกว่านะคะ จะต้องผ่า <laughs> จะต้องผ่านะคะ ผ่าแล้วก็เปิดแผลออกมานะคะ แล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ยหลายวันมากๆค่ะ ค่าใช้จ่ายในครั้งนั้นนะคะ กับการผ่าตัดแบบผ่าเปิด คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แนะนำอีกที่หนึ่งค่ะ เป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทย ดีที่สุดในประเทศไทย หมอบอกว่าคุณนอนโรงพยาบาลแค่วันหรือสองวันเท่านั้นค่ะ เจ็บตัวแค่นิดเดียว เจ็บเหมือนมดกัด เจ็บเหมือนมดกัดนะคะ คือใช้กล้องส่องลงไป แทบไม่รู้สึกว่าเจ็บเลยด้วยซ้ำ แล้วก็พักฟื้นเนี่ยแป๊บเดียวหายไวมาก แต่ค่าใช้จ่าย สี่แสนบาท นี่แหละค่ะ แล้วถ้าเป็นเราอะคะ เราจะเลือกที่ไหน ถ้าที่ทำงานของเราเนี่ยบอกว่าเบิกค่ารักษาได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อปีเท่านั้นนะคะ แบบนี้เนี่ย เราก็พอจะมองออกแล้วใช่ไหมคะว่า เราควรจะมีสวัสดิการที่มันติดตัวเราไปตลอด หรือแค่สวัสดิการติดโต๊ะ นี่นะคะ เป็นหนึ่งเหตุผลที่คนโสดต้องมีประกันสุขภาพและประกันโรคร้ายแรงค่ะ